ว่าจะเอาไปเฮ็ดสู่ อั่น ครอบครัวพ่อโกกีกินนะจ๊ะ
ขนเข้ามาไว้เรียบร้อยแล้วจ้า แต่ว่าปัญหาคือเอาเข้าตู้บ่ได้ หนูทำอะไร ตื่นขึ้นก็มาจุบตีน สุกแล้วจ้า <laughs> มันยิ้มประเทศได้ <laughs> กินนมแต่ละเที่ยพู้นน่ะหมอนเน่าเพิ่น ต้องให้มันครบ <laughs> มื้อนี้แม่โกกีก็ออกมารับไปรษณีย์แต่เช้าจ้ะ แต่ว่ายกบ่ได้ <laughs> แต่ว่ายกบ่ขึ้นเพราะว่าสั่งของมาหนักโพดนะจ้ะ สิยกไปทีละนิดเอา รอบนั้นแม่โกกียกของหนักจักหน่อยเจ็บท้องนะจ้ะ เจ็บตรงท้องผ่ามัน เจ็บบักคักเลย เจ็บจนลุกบ่ได้พู้น รอบนี้ก็เลยเซฟเจ้าของ <laughs> หนักแหน่ก็สิบ่บ่ยกปานใด โอ้ หนาวมากเลย แม่โกกีสั่งมาว่าจะ อั่น สั่งพวกอาหารทะเลเนาะจ้ะ ว่าจะเอาไปเฮ็ดสู่ อั่น อั่น ครอบครัวพ่อโกกีกินนะจ๊ะ <laughs> สั่งมาบักหลายเลย สั่งกุ้ง กุ้งแม่น้ำ โอ้ย เย็นมากๆ อั่น ว่าสิเลี้ยง เลี้ยงปีใหม่ เลี้ยงขอบคุณเพิ่นแหมจ้ะ ตอนแม่โกกีผ่าคลอดโนโซมิ อั่น ทุกคนก็ดูแลโกกี อั่น ช่วย อั่น พ่อโกกีเนาะจ้ะ แม่โกกีเลย อั่น สิถือโอกาสซื้อของพวกนี้ไปเฮ็ด อั่น เลี้ยงขอบคุณเพิ่นแหมจ้ะ อั่น เป็นพวก อั่น น้องพ่อโกกีแล้วก็แม่เพิ่น โอบาจังเนาะ แล้วก็เป็นลูกลูกเพิ่นแหมจ้ะ สิเอิ้นมากินนำกัน ว่าสิเฮ็ดต้มยำกุ้งให้กินว่าเป็นอาหารไทยเนาะ <laughs> จ้ะ เดี๋ยวแม่โกกีสิเอาเข้าไปไว้ข้างในทีละนิด
ขนเข้ามาไว้เรียบร้อยแล้วจ้า แต่ว่าปัญหาคือเอาเข้าตู้บ่ได้ เอาเข้าเบิดบ่ได้แหมจ้า อั่น สั่งของมาแล้วโทรบอกพ่อโกกิ เพิ่นเพิ่นบอกว่า อั่น สิพาออกไปเที่ยวข้างนอก
จักสิได้พาไปบ่ว่าซั้นไปหาย่าก็เลยบอกว่าให้พาไปแหน่จักมื้อหั้นดอกก็เลยบอกเพิ่นว่าจั่งซี้แหมจ้า ก็คิดฮอดเพิ่นเนาะ ว่าอั่น ไทยเราเนาะจ้าปีใหม่ก็แบบกินเลี้ยงฉลองครอบครัวจั่งซี้ แม่โกกิก็อยากเฮ็ดจั่งซั้นแต่คนญี่ปุ่นเขาเจ้าก็ บางบางครอบครัวก็สนใจแหน่บ่สนใจแหน่จั่งซี้แหมจ้า ลูกชิ้นอันนี้เคยสั่งมากินแซ่บแซ่บจ้า อั่นกุ้งอันนี้ก็แซ่บคือกันจ้าแม่โกกิสั่งมากินดู๋อยู่ ถ่ายรูปส่งให้เพิ่นเบิ่งจนเพิ่นเอาไปขึ้นหน้าโปรไฟล์เนาะจ้า <laughs> หมูทำอะไรตื่นขึ้นก็มาจุบตีน <laughs> ว่าแม่นเฮ็ดหยัง พอแล้วพอแล้ว ไม่ต้องจุบแล้วไม่ต้องรักแล้วลุกขึ้น หมูทำอะไร ขึ้นนั่งบนโต๊ะ เอาซอสเอาหยังออกมาเล่นพริกนั่นน่ะนะพริกพริก อืม ทำไมหนูดื้ออย่างนี้ ลงมา ลงมาแล้ว ค่อยๆลงนะเดี๋ยวตกนะตกหัวสักนะหูจักบอตกหัวสักนะ <laughs> บ้านแม่ลูกอ่อนรกอยู่บ่เซาดอกจ้า บ่ต้องสืบ เก็บปานใดก็บ่สะอาดดอกจ้า ออกจากมุมหนึ่งก็ไปรื้อหม้องหนึ่ง สุกแล้วจ้า โอ้ มันมันแตกออก <laughs> แล้วแม่โกกิจะมาใส่จานจ้า เสร็จแล้วจ้า กุ้งแบบโตง่ายมากๆเลยจ้าใส่ เต็มมือเลย โอ๊ย เมื่อกี้นี้แม่นโกกิเก็บของพวกนี้เนาะจ้า ไปไว้หลังตู้เครื่องซักผ้าบ่มีหม้องเก็บ <laughs> โกกิเพิ่นไปเห็นเพิ่นเลยย่างมาเพิ่นมาดึงแขนแม่ไปให้ไปยกของมาให้ แม่โกกิบอกว่าให้เว้าก็เว้าบ่เป็นจักเที่ยจ้า หัดให้เว้าก็เว้าบ่เป็น มาดึงแขนแม่ไปยกของมาให้ เพิ่นก็มาฟ้าวต่อเพิ่นอันนี้แม่โกกิต่อให้ สวัสดีค่ะ คุณนาย <laughs> อานอนคว่ำคว่ำไหนเร็ว วันนี้ยังไม่คว่ำเลย อืมไป หัวกำลังหลอกจ้ะกำลังเป็นอันเป็นเกล็ด อัน ผมอันอันที่เป็นข้าเจ้าเอิ้นอิหยังบ่รู้ ลอกคราบอีกระปอมบ่ <laughs> ภาษาอีสานก็ได้ ยิ้มยิ้มเสียอาย เป็นมองอาย อ่ะ ปานจูที่ไปผมก็รอนหมดแล้ว อ่ะไป เมื่อคืนนี่พ่อเพิ่นเบิ่งยกข้อได้ขึ้นบักยกข้อขึ้นได้บักสูงเลย เอาแขนออกมา อึ๊บ ว้าว ยกขึ้นได้สูงแล้วเก่งแล้ว มันยิ้มประเทศได้ <laughs> มาเป็นโกกิแต่น้อยๆ เอ้าเหนื่อยแล้วลูก นะคะ <laughs> โอ้ย อีบ้า เป็นอะไร เป็นอะไรคะ เป็นอะไร เป็นคนอารมณ์ดีเอาไอ้ <laughs> มานอนดีๆกับน้องเร็วๆ หมุนหน้าหมุนหลังอยู่อ้ายเพิ่นก็ได้ เนาะโนโซมิจัง โกกิเนี่ยไปอ้อมเฮียนอ้อมทีบ
เห็นแม่ยิ้มก็ยิ้มใส่ เป็นอะไร <laughs> อารมณ์ดีทั้งวันเลยนะหนูน้อย อีหมูน้อย เสียงตาใส่แม่ แม่บ่เว้านำก็เสียงใส่แล้วก็ฮ้อง เอออ้ายก็เหยียบแต่แม่นี่ล่ะ เล่นแล้วเพิ่นก็เก็บไว้จ้า เก็บไว้แล้วก็สิพาไปอาบน้ำ เก็บให้หมดเลย ยกไปไหนไปเนี่ย <laughs> ยกไม่ได้หรอกมันหนักลูก เอาวางไว้ข้างล่าง เก็บยังไม่หมดเลย อันนี้เก็บใส่ตรงนี้ก็ได้นี่ ห้องอยู่ผู้เดียวกากากอยู่ เป็นอะไรคะ คุณนายเป็นอะไร <laughs> อยากพูด อยากพูดเหรอคะ วันนี้พาเด็กๆออกมาข้างนอกจ้า วันนี้อากาศร้อนอยู่จักหน่อย บ่ บ่ถึงกับเย็นคักปานใดแม่จ้า เพราะว่ามีแดด <laughs> เอาให้ไปอีกฟุตบอลไม่ได้ ให้วิ่งมาหา เตะสิลูก เตะอย่างนี้ ใช้เท้า ปิ้ว <laughs> ใช้เท้าลูก โอ้โอ้ลมลมลม แปะมา <laughs> อีหมู ปล่อยให้อายมันไปเล่น ตึงตึงตึง อารมณ์ดี อารมณ์ดีเพราะมีความสุข มาคุณนาย อายหมูไปสำรวจของ สำรวจอะไรละหมู กินนมแต่ละเที่ยพุ่นน่ะหมอนเน่าเพิ่น ต้องให้มันครบ <laughs> โคตรโพ อืม น้องยกคอได้แล้ว อ้ายมาเป็นกำลังใจให้ หอบหมอนเน่ามาเป็นกำลังใจให้ เก่งแล้วลูกเก่งแล้ว